สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามา รอลุ้นเลขรางวัล สองตัวล่างนะครับ ไม่รู้ใครจะเป็นผู้โชคดีใน เรื่องของรางวัลไวต้าวิตามินผงชมพูจากเวอร์เซเลลาก้านะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อาจจะไม่ได้พูดต่อเนื่องนะเพราะว่า ขับรถมาหาหมอวีครับ พาเจ้าเหมียวแมวจรนะครับ มาหาหมอครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดลุ้นรางวัลกับเพื่อนๆไปด้วยเลย นะครับก็ จะแจ้งว่าเดี๋ยว รอเลขรางวัลสองตัวล่าง มีให้สามรางวัลนะสูงสุดผมไม่รู้ว่า ใครถ่ายเลขอะไรมาบ้างเพราะข้อมูลอยู่ที่คอมหมดเลยนะครับ พอดีมีภารกิจด่วนต้องพาเจ้าแมวแม่แมวจรนะครับไม่ได้กินข้าวกินปลามาสองวันแล้ว เดี๋ยวเราไปหาหมอวิด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็ลุ้นเลขสองรางวัล เลขท้ายสองสองตัวสามรางวัล ถ้ามีคนถูกมากกว่าสามท่านเดี๋ยวเรามาจับฉลากนะครับ ให้สูงสุดสามรางวัลนะครับอย่างที่ประกาศไว้ในกลุ่มของน้องหยกไทย ที บี บี ซี นะครับ ผมอาจจะไม่ได้มองโทรศัพท์เพราะตอนนี้ขับรถอยู่ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับรอลุ้นไปกับเพื่อนๆนะอยากรู้ว่าใครได้รางวัลจริงๆอยู่ที่บ้านแหละ เพื่อจะได้เช็คข้อมูลได้ว่าใครถูกรางวัลนะครับ มีความจำเป็นจะต้องพาไอ้เจ้า ข้าวตังข้าวตังนะครับ แม่ลูกอ่อน มาหาหมอ เดี๋ยวเราจบจากไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวเรามีเวลา ก็มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงนะครับ นี่ผมคุยเกินๆก่อนว่าจริงๆนัดเพื่อนไว้ว่าบ่ายสามครึ่งเราจะมานั่งลุ้นรางวัลด้วยกันแล้วจะประกาศผลเลย ผิดแผนนิดเล็กน้อยต้องขอประทานอภัยด้วย นะครับ ไม่รู้ได้ยินชัดหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ขึ้นหน้าจอให้ผมเลยข้อความเอาเป็นว่า ไม่มี เดี๋ยวข้าวตังนั่งนิ่งๆลูกข้าวตังนั่งนิ่งก่อนลูก เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว นะครับ ใครที่ ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็แจ้งเข้ามาใน inbox อดัมได้นะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้เลย นะครับ เพราะว่า นั่งลงบันทึกโอ้โห เป็นวันเลยนะครับคนเข้ามาคอมเมนต์เกือบ เกือบห้าร้อยคน นะครับก็เลยต้องจดบันทึกให้ ได้รับความยุติธรรมและโปร่งใสเท่าเทียมกันหมด ข้าวตังไม่ต้องกลัวข้าวตัง ผมจะได้ขับรถก่อนอันนี้เดี๋ยวอาจจะคุยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจะตัดก่อน ไหนข้าวตัง อยู่ในรถ นี่นี่ จะข้ามลูกไปไหนเนี่ยข้าวตัง เอาไปเก็บไว้ก่อนไปเก็บไว้ก่อนเอาลงมาข้างล่างก่อน ไปไว้ในตะกร้าก่อนข้าวตังเร็ว ไม่เคยขึ้นรถขึ้นรถครั้งแรก ก็ ตื่นเต้นเลยตอนแรกก็จะใส่กล่อง สงสารลูกเขาครับก็ให้อยู่ด้วยกันข้าวตังเอาลูกไปเก็บแต่ลูกเป็นไรเดี๋ยวสักครู่นะครับ ข้าวตัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมว่าผมวางก่อนดีกว่าขอจับแมวก่อน